ค่ะ คุณพี่คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 ค่ะ อันนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาของปู่คำไหลเฮาเนาะ
จ้า
ค่ะ โอ้ย เป็นจั่งใดลูกศิษย์ลูกหายังอันล่ำซ้ำซ้ำนี่บัด โอ้ย อยากเป็นลูกศิษย์นำเพิ่นแล้วเด้บาด
มาโลดจ้า เข้ามาโลดจ้า
ค่ะ นี่ แต่พัดอยู่กับครูบาอาจารย์โดนปานใดแล้วค่ะ
ห้วย กะมันหลายปี เพราะว่าเพิ่นเป็นหลานนะจ้ะ
โอ้
ก็คือติดตามเพิ่นตลอด เพิ่นไปไสก็คือไปจังซี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นไปเอาบารมีทางใดก็ไปนำเพิ่นตะล่อนตะล่อนจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าพี่ถ้าน้องเฮานี่อยากมาหาเพิ่น แอดก็ได้ยิงที่อยู่ลงไปให้แล้วเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็มา เพิ่นเฮ็ดอิหยังให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยค่ะ
ส่วนมากเพิ่นก็สิเสริมบารมีค่ะ ไปนอกไปนาจังซี่ก็คือผู้ใดมาเฮ็ดก็คือสำเร็จ แต่ผู้เว้าอยู่นี่ก็คือสำเร็จ ลูกกับผัวไปก็คือแบบตรงเป้านะคะ
ค่ะ
ก็คือรักสมรักษาปิดหูปิดตา ตม. ก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิด
สำหรับผู้ที่เข้าเกาหลี ใช่ เอาไปเนาะเกาหลีนี่คือผ่านเลย
ใช่ เจ้าของเชื่อว่าจั่งซี้โลด คือว่าลูกคันแม่นไอ้หยังล่ะ เกี่ยวกับไอ้พวกไอ้ทำงานจังซี้ เฮาก็ต้องเสริม
ค่ะ
เสริมบารมีขึ้น แล้วก็คือเฮ็ดให้มันง่ายมันได้นะจ๊ะ ก็คือเสริมนำปู่เพิ่นตลอด ขึ้นตลอด
ค่ะ ปู่เฮานี่สิลงทองนำแม่นบ่ค่ะ ลงหน้าทอง
ค่ะ มีค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นเสริม เพิ่นอยากเสริมหยังจังซี้ หรือบ่เพิ่นสิขึ้นคำนั้นคำนี้ เพิ่นต้องการให้ลูกให้หลานมาเฮ็ดก็เพิ่นก็สิบอกจ้ะ สงกรานต์บ่ หรือปีใหม่จังซี้ก็ เพิ่นก็สิบอก น้อยเอ้ย วันที่เท่านั้นเท่านี้เด้อ มาเสริม เพิ่นก็สิบอกเฮา แล้วก็พากันมาเฮ็ดนะจ๊ะ
ค่ะ ก็จั่งอยู่ดีไปเป็น จ้า เท่าคู่มื้อนี้เนาะ จ้า ก็คือว่าตอนนี้คือตามที่แอดเบิ่งนี่ก็คือสิ ถือว่าอยู่ระดับที่ว่าดีมากๆแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้
ก็คือว่าก็พวกเฮาก็คือบ่ค่อยอยากไอ้เปิดเผยปานใดจ้ะ คือว่าบางคนเพิ่นก็เชื่อเฮาเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่เชื่อ ก็คือแล้วแต่ ก็คือว่าบ่ได้ไปอันนั้นผู้ใดให้ไผเข้ามา ก็คือบ่อยากไปแนะนำ
ค่ะ
คือเฮามักในส่วนนี้
ค่ะ
เฮาก็คือเฮ็ดในส่วนนี้จ้ะ
ศรัทธาเนาะ
จ้า ศรัทธาจ้ะ
ศรัทธาในส่วนนี้เฮาก็ค่อยเข้ามา
จ้า
ผู้ใดบ่ศรัทธาก็คือแล้วไปผ่านไป
จ้า จ้า
คือจั่งเบิ่งทางช่อง ทีมงานอยู่นี่ก็คือศรัทธาหรือว่าอยากมาก็มาได้
จ้า มาได้จ้ะ
ผู้ใดบ่ศรัทธาก็คือผ่านไปเลย
จ้า ก็คือมาได้ เพราะว่าเพิ่นก็รับตลอด
ค่ะ
ส่วนมากเพิ่นก็สิบอก เพิ่นก็สิสอนแต่แนวเฮาดีๆ
ค่ะ
เวลาสวดมนต์จังซี่เพิ่นก็สิสอนซะก่อน
ค่ะ
คือจั่งผู้ใดเข้ามาจั่งซี้เพิ่นก็สิสั่ง อ้วนเอ้ย เพิ่นก็สิฮ้องตัวแทนนี่ว่า
ค่ะ
อ้วนเอ้ย เพิ่นว่า
ค่ะ
คันผู้ใดบ่มีเงินให้บอกเพิ่นเด้อ บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ายน่ะ คือเข้ามาคือว่า อยากให้อันเขาเจ้าได้เข้ามาหาปู่จั่งซี้นะ คืออยากซอยปู่ เพิ่นอยากซอยจั่งซี้นะจ้ะ
ให้ว่าคันพี่น้องทางใดที่ได้เบิ่งได้ชมอยู่นี่ บ่มีเงินบ่มีคำก็บ่ต้องคิดยาก
ก็เข้ามาจ้า ก็เข้ามาได้
บ่ต้องคิดยาก
จ้า
ว่าสิ
จ้า บ่จำเป็นต้องว่าต้องมีเงินเด้อ ใส่ถาดใส่หยังก็คือว่าบ่มีก็ได้
ค่ะ
ก็คือว่าแล้วแต่เฮาศรัทธาว่าจั่งซี้จ้า
ค่ะ สำหรับปู่คำไหลนี่เนาะ
จ้าสำหรับปู่คำไหลนี่เพิ่นสิสั่งตลอด
ค่ะ
เพิ่นสิว่าคันแม่นผู้บ่มีเด้ เพิ่นสิได้มาหาเฮาบ่ เพิ่นว่าปู่หั่น เพิ่นสิสั่งตลอด แนวใดที่แบบอันนั้น จ้า จ้าแม่ เอ้ย เว้านำเพิ่นแหน่
จ้า คันผู้มาใหม่ก็คือกันค่ะ มาทีแรกก็บ่มีอีหยัง
ค่ะ
อันนี้ก็คือมีตั้งแต่ขันธ์ห้ากับใจ
เออ
จ้า ก็คืออยู่ไปอยู่ไปก็คือแบบว่า
มีดว่างในมีดยาก
ภาวะก็เป็นที่แบบว่าเฮาบ่แบบว่าก็บ่เคยสัมผัสเนาะค่ะแต่คือเขามาแล้วคือเฮามีความแบบว่าเฮาเชื่อ
ค่ะ
เฮาเฮ็ดไปแล้ว มีความสุขให้แบบเฮ็ดแล้วมันขึ้นนะจ๊ะ เพราะตั้งแต่กี้มาก็บ่มีอีหยัง คือแบบว่า เออ มันก็โอเค มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้น
จ้ะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นช่าง
ช่างมาใหม่ๆ สปา
ช่าง
สปา จ้ะ โอ้ ช่างสปา
เพิ่นก็สิมาเสริมของพวกนี้
จ้ะ มามันก็สิขึ้น มันก็สิอันนี้เรื่อยๆ
จาก
เรียกร้องลูกค้า
จากเมื่อก่อน
บ่เคยมีลูกค้า
บ่เคยมีหยังบ่
มี
อันนี้แต่ก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้านก็มาพ้อเพิ่น แต่ว่ากับมือมันกับ คันเฮาบ่มีบุญบ่มีหยังมันก็สิบ่ได้พ้อกัน
ใช่ ถ้าไม่มี
คืออันนี้ก็คือแบบ พี่น้องเพิ่นก็สิแนะนำไปงานแต่งงานลูกสาวเพิ่นจังซั่นจังซี้จ้ะ ไปแล้วบัดนี้เฮาก็แบบใหม่ๆมันก็บ่อันนี้เนาะ แต่ว่าเพราะว่าเฮาก็บ่เคยสัมผัส แต่คือเฮาสัมผัสเข้าไปแล้วเฮาคิดว่าเฮาเชื่อ เชื่อแล้วมันได้แหมจ้ะถ้าเฮาเชื่อปุ๊บ
อ๋อ
ถ้ามีหยังปุ๊บก็สิไปหาปู่ คิดฮอดปู่ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ คันเพิ่นเฮ็ดให้มันก็ดี มันก็คล่องจ้ะ จ้ะ
คันเฮาบ่ดีขึ้นนี่ เฮาได้ เฮาสิมีเวลาไปติดตามเพิ่นแม่นบ่
แม่น
อันนี้เพิ่นไปงานใดเฮาก็ได้ไป
คือบ่มีแนวเสียจ้ะ มาหาเพิ่นคือบ่มีแนวเสีย
บ่มีแนว
บ่แม่นว่าสิว่าต้มตุ๋นกันจังซี่ บ่แม่นจ้ะ
เพิ่นก็พาเฮาไปตั้งแต่แนวดีๆ
มีแต่ได้
คือว่าไปวัดไปวาไปเสริมบารมีจังซี่นะค่ะ ก็มานำเพิ่นจังซี่เนาะ เพิ่นก็บ่ได้พาเฮาไปนี่ ก็แบบว่าไปมันก็เฮ็ด
ไปเรื่อง มันก็ดี ไปวัดไปวานี่ไปดีโพด
ค่ะ
คันสิไปเต้นหน้าฮ้านหน้าเฮือนกินเหล้าหั่นแล้วโลด ไปอยู่ไปเบิ่งหั่น
ค่ะ
แต่ว่าหากบ่ได้ไป ลูกศิษย์ลูกหานี่ บางคนก็สิเลิกไปเลย เหล้ายาปาปิ้งนี่สิบ่กินเลย บางคนที่เพิ่นมาอยู่มาเข้า เพิ่นก็สิบ่กินเลย ปู่นี่ก็แฮ่งบ่กินเลย พวกการพนันทุกอย่างนี่ คือเพิ่นสิละทุกอย่างเลย เพิ่นบ่เอา
ค่ะ
เหล้ายาปลาปิ้ง ยังว่าแต่งตัว ผู้ลางคนเขาเจ้าว่า โอ้ หน้าฮ้านคือสิเก่งเนาะจังซี่ บ่ปานใดว่า
แต่ว่าผิดกันกับแอดมินเด้ แอดมิน บ่ แอดมินเห็นนี่ก็คือว่า สง่าราศีก็คือว่าไปทางวัดหลายกว่า บ่แม่นหน้าฮ้าน บ่แม่นสไตล์นี้ บ่แม่นสไตล์หน้าฮ้านเนาะ ตามที่แอดเห็นเด้ อันนี้ทางแอดมินเบิ่ง
ไปดูน่ะ ออกบ้านน่ะดูโพดไปจังซี่ล่ะจ้ะ ก็คือออกไปหาปู่หาครูบาอาจารย์ ส่วนมากออกบ้านกันไปหั่น
ค่ะ
หรือว่าเพิ่นสิไปบวงสรวง เพิ่นก็สิเชิญไป ก็คือไปจังซี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ จั่งเพิ่นเว้าหา มาหาหนูดี เพิ่นก็เว้าหาแม่อ้วน แม่อ้วน เพิ่นเว้าหาดีดี เพิ่นเว้า
แม่อ้วน บัดช่วงนี้ติดงานบ่ค่อยได้มา ปกติก็สิแม่ตามเพิ่นมาก็สิคือนำกันมาตลอด เอากันมาตลอด คือบ่ได้ขาดกัน นี่ดีเนาะ เอาละเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวกำลังใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีก 3 นาที อีก 3 นาที
เอาหน่อยต่อหน่อย
อันนี้ก็กำลังเฮ็ด
ขอหน่อย ครูเพิ่นมาใหม่
พอดี
อันนี้
ก็กำลังเฮ็ดแนวอัน
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาของสินไส้เนาะ
จ้า
สินไส้ สินไส้นี่มักกุ้งแช่น้ำปลา
นี่เท่านี้แม่
นี่นะเพิ่นก็เฮ็ดให้ เฮ็ดถวายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ก็ได้ ก็ถวายพร้อมหรือว่าสิได้ซิมพร้อมเด้อ จ้า ลูกศิษย์เฮ็ดละ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของปู่คำไหลเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ที่อยู่เนาะค่ะ ก็เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะ แอดก็ลงบ้านเลขที่ลงหยังตั้ง GPS มาเลยเด้อค่ะพี่น้อง เบอร์โทรนี่แอดสิสงวนก่อนเด้อ ผู้ใดบุญฮอดบุญถึงนี่ ให้ที่อยู่ให้บ้านเลขที่ตั้ง GPS มาได้เนาะค่ะ หรือว่าถามว่าฮอดบึงกาฬถามได้ก็อยู่แค่เอื้อมแล้วเด้อค่ะ ฮอดบึงกาฬนี่ ถ้าแจกเบอร์โทรไป บ่ว่าแอดมินทางทีมงานเดินทางไปไสเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าแจกเบอร์โทรปุ๊บ โทรศัพท์เครื่องนั้นต้องได้ถิ่มค่ะพี่น้องค่ะ บ่ซั้นก็ต้องเปลี่ยนเบอร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันสิสร้างความวุ่นวายให้ครอบครัวเขาเจ้าเนาะค่ะ ครอบครัวครูบาอาจารย์เนาะค่ะ ต้องให้มา ผู้ใดฮอดถึงก็ค่อยเอาเบอร์โทรส่วนตัวก็ค่อยคุยกับเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ แต่ว่าทางที่มาที่ไปบ้านเลขที่แอดก็สิลงให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะคุณแม่ค่ะ เพราะว่าเห็นปู่ ลางปู่เพิ่นว่าถิ่มแล้วเบอร์นั้นใช้บ่ได้
จ้า
อยู่นำแอดก็มีแม่นบ่เบอร์โทร
มี มีค่ะ แต่แอดก็มี แต่ว่าอยากให้ผู้ใดที่สิมาอีหลี
จ้า
ผู้ใดศรัทธา
ค่ะ
ให้แม่น มันต้องใช้ความพยายามจักหน่อยเด้
แม่นถ้าบ่ศรัทธานี่คือบุญบ่ฮอดเพิ่นอีหลี
เนาะ แต่แอด แม่น แม่น มันสิเป็นจังซี่
กระทั่งเป็นบุญไผบุญมันคือกัน
ค่ะ
คือว่าเป็นบุญได้จังได๋มาพ้อกัน
ค่ะ
ว่าอีหลีอีหลอก็บ่ได้ดั้นด้นเด้ หนูดีก็ยังบ่ได้ ตะกี้น่ะไปทางอื่นไป ไปทุกหม่อง
ค่ะ
ไปทุกหม่อง เสียทุกหม่อง แต่ว่าเข้ามาหาพ่อหาแม่นี่ หาปู่คำไหลนี่ บ่มีเสีย
ค่ะ
มีแต่ได้ มีพ่อแม่มีแต่ให้
ค่ะ
อันใดดีก็คือบอกสอน ค่ะ บ่ได้ว่าให้
ค่ะ
บอกที่บ่ดี มีแต่สอนอย่างเดียว สอนให้เฮ็ดให้ได้
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ลูกได้ คือว่าให้หยังล่ะ ให้บำเพ็ญให้อันนั้นให้ได้ว่าคืออยากให้ลูกได้
ค่ะ ค่ะ
คือมีแต่สอนแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น
ค่ะ ก็เป็นบุญเนาะค่ะ เป็นบุญ จ้า ทางทีมงาน เห็นผู้เฒ่าเพิ่นมารักษา บัดนี้เพิ่นย่างได้ เพิ่น จ้า ก็บัดนี้
ว่ามื้อนั้นมาว่าสามสี่คนบ่เห็นหุงมาฮอด เห็นหุงเบิดคู่คนว่าจั่งซั่นเด้
แม่นนี่แหละ อันนี้แอดก็บ่ได้เว้าเองเด้ แอดสัมภาษณ์เพิ่นเด้ บ่ แล้วบัดนี้แอดก็บ่ได้รู้จักเพิ่นเด้ เพิ่นก็รู้จักแอดทางช่อง แม่นบ่ เพิ่นก็มาจากสารทิศใด แอดก็ไปสัมภาษณ์ กินแล้วเป็นจั่งใด เพิ่นก็ว่าเพิ่นดีขึ้น
ปวดแข้งปวดขานี่ แม่นี่แฮงปวดขา แม่ก็บูชายากินนำก็เซานี่ เซามานี่ขาก็ได้
ค่ะ
ปกตินี่ขานี่สิปวด
ค่ะ
ยามมื้อคืนนี่สินอนบ่ได้เลย บูชายานำเพิ่นกิน
ค่ะ ก็ไข้ขึ้นมา
จ้า
นี่แหละมันเป็นให้ความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าผู้ใดเชื่อ ผู้ใดศรัทธา อยากบูชายาไปกินก็ค่อยมา
จ้า
ถ้าผู้ใดว่า โอ้ย บ่เชื่อดอก จั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่มี ค่ะ ก็ผ่านไปเนาะ แม่เนาะ มันก็เป็น
เพิ่นใช้อยู่นี่ก็นี่ล่ะ ครูบาอาจารย์เพิ่นนี่ล่ะ
ยาเทวดาเนาะ
ค่ะ มันเป็นยาเทวดา เว้าซะหม่องแล้วซะเนาะ
จ้า
ค่ะ อันนี้ก็สิได้เวลาพอดี ก็สิขอบคุณหลายๆ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็ถ้าผู้ใดสิอยากมาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ตั้ง GPS มาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับที่อยู่เนาะค่ะ ครูบาอาจารย์เนาะค่ะ ของน้องหนูดีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นก็มีครูบาอาจารย์เนาะค่ะ รักษาน้องมาเซา น้องก็ได้มารักษาคนต่อเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่บ้านโคกสว่างค่ะ พี่น้องค่ะ โนนสวรรค์นะคะ ตำบลนาสวรรค์ค่ะ พี่น้องค่ะ บ้านโคกสว่าง ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ บ้านเลขที่ โคกสว่าง <laughs> โคกสว่างค่ะ พี่น้องค่ะ บ้านโคกสว่างนะคะ พี่น้องค่ะ อ่านผิดกราบขอโทษขออภัยค่ะ บ้านโคกสว่าง ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ บ้านเลขที่ 297 หมู่ 6 นะคะ พี่น้องค่ะ อ้าว ที่เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ เฮงเฮงปังปัง คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ ก็อย่าลืมบ้านเลขที่นะคะ พี่น้องค่ะ บ้านเลขที่นี่เป็นบ้านเลขที่ที่สวยงามค่ะ พี่น้องค่ะ 297 นะคะ พี่น้องค่ะ ฝากไว้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เป็นตัวดีตัวเด็ดก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ 297 เด้อค่ะ บ้านเลขที่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับทางช่องแอดนี่ก็เป็นทางแนวทางนำเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ บ้านเลขที่สวยงามค่ะ พี่น้องค่ะ 297 นะคะ ค่ะ จังใดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าทางช่องมีแนวดีๆ ก็แจ้งข่าวไปตามนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ พี่น้องค่ะ ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชม แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ